โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Cookie Run Kingdom กันนะคะ ซึ่งโหลดเพิ่งโหลดมาครั้งแรกไม่เคยเล่นจริงๆนะ แล้ว เอ่อแรงจูงใจที่ที่จริง อยากเล่นแบบโหลดมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ตอนนั้นอ่ะ มันพอโหลดเสร็จมันจอดำแล้วก็เด้งออก เราก็เลยอดเล่นจนมาถึงทุกวันนี้อ่ะ แต่วันนี้มันมีแรงจูงใจก็คือ Disney Collab กับ Cookie Run เราก็เลย ลองมาโหลดดูว่าเล่นได้ยังหายค้างยัง ตอนนี้ก็หายค้างแล้ว แล้วก็เล่นได้แล้ว แล้วเราก็ดีใจมากเลย ซึ่งชาวบ้านเขาไปกันไกลแล้วแล้วแต่เราเพิ่งมาเริ่มเล่น ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันมีกี่วันด้วย เดี๋ยวไปตอนที่โหลดเสร็จนะคะ โอ้ยค้าง เฮ้ย เมื่อกี้นี่อะไร ล็อกอินแล้ว ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะคะ พอดีเปิดพัดลมแล้วพัดลมมันแรงมากเลย เดี๋ยวจะไปห่างๆก่อน อืม เดี๋ยวค่อยไปยืนยันอีเมลแล้วกัน เอ่อเซิร์ฟโวสตรอเบอรี่เซิร์ฟโวดาร์กโกโก้ อันนี้มันเป็นยังไงอ่ะ เอานี้แล้วกัน เพิ่งเริ่มเล่น เดี๋ยวจะต้องลองไปดูว่าเป็นยังไงอะ เซิร์ฟเวอร์นี้แล้วกัน ไม่รู้ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแม้กระทั่งเซิร์ฟเวอร์นะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาใหม่ใน ในเฟซ เอ่อ กลุ่ม cookle run หรือไม่ก็ไปดูใน YouTube มันคืออะไร
เมื่อความร้อนจากยุคเหล็กและไฟเริ่มมอดลง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่ถูกอบขึ้นโดยแม่มดก็มีอยู่กระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมโลก วันหนึ่ง คุกกี้ในตำนานทั้งห้าได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับแยมจิตวิญญาณแสนบริสุทธิ์ ด้วยพลังและสติปัญญา พวกเขาได้รวบรวมเหล่าคุกกี้ และได้รับการสถาปนาเป็นผู้ครองอาณาจักร เกิดเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูอารยธรรมคุกกี้ แต่แล้วความรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ผู้นำความมืดปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเงาแห่งความชั่วร้ายที่คืบคลาน ดินแดนทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้ง เหล่าคุกกี้ผู้กล้าทั้งห้าได้ยืนหยัดขึ้น และวันหนึ่งในยามสนธยา สงครามกำหนดโชคชะตาของเหล่าคุกกี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
<laughs> แบบพากย์ไทยพากย์ดีมากเลยนะ อยากรู้ว่ามันพากย์ไทยมันจะเป็นยังไง อยากรู้เสียงว่า
น่ากลัว และสยดสยองเพียงนี้
พากย์ดีมากเลย
ผลแห่งเต็ม
ครีมที่เหนียวเหนอะหนะและกลิ่น
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อ้าว เดี๋ยวนะ เป็นผู้หญิงเหรอ คุกกี้ คุกกี้ไว้คิดเป็นผู้หญิง นี่มันนี่โดนกับดักมาโดยตลอดใช่ไหมเนี่ย
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้ประกาศศึกที่อาณาจักรวานิลาแล้ว
น้องวานิลาก็เป็นผู้ชาย ทำไมเกมนี้มันกับดักเยอะจังเลยเนี่ย ถ้าไม่มีเสียงพากย์ไม่รู้เลย
หมายถึงคุกกี้ผู้ที่
ใช่แล้ว เหมือนว่าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดฮะ
หรือจะเป็นศัตรู
ต้องรีบตามหาคุกกี้แม่มดแห่งความมืดแล้ว เร็วเข้า
อันนี้เขาจะสอนเราเล่น
หายไปกับความมืด
ทำไมมันไม่เหมือน ไม่เหมือนคุกกี้รันหลักเลย
เป็นหน้าที่ข้า
จะม เอาตอนนี้ ไม่คิดว่าสายไปหน่อยเหรอ
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดบังอาจก่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ตอบมาซะ
มีเสียง มีเสียงภาคไทยก็ดีนะเพราะว่าขี้เกียจอ่าน
พวกเจ้า
ก็เสียงก็เพราะมาก
รู้เหตุผลที่คุกกี้ทุก
ฮะ อยู่ๆก็พูดพล่ามอะไรเนี่ย
หรือว่า ไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นมาก่อนเลยงั้นสิ
ตลกสิ้นดี หากพวกเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขร่วมกันบนโลกใบนี้
ถึงแม้ว่าจะต้องแตกเป็นเสี่ยงเมื่อล้มลง ถึงแม้จะต้องอ่อนปวกเปียกเมื่อโดนน้ำ
เมื่อใดที่เรารวมใจเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้ นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของคุกกี้
ใช่แล้ว ร่างกายอันแสนหวานและความสามารถพิเศษที่พระเจ้าได้มอบให้ทำให้ข้ารู้สึกขอบคุณอยู่เสมอแถมทุกครั้ง พวกเราทั้งห้าก็ยังฝ่าวิกฤตมาได้เพราะร่วมมือกัน
โง่เขลาที่สุด พวกเจ้าช่างไม่รู้อะไรเลยข้าจะพิสูจน์ให้เห็นเอง ว่าสิ่งที่พวกเจ้าคิดมันผิดมาตลอด
อันนี้ต้องสู้บอสหรือเปล่า เอื้อเอื้อเอื้อ
ต้องรีบสกัดไว้ก่อนที่จะถูกโจมตีอีกครั้ง
นี่สู้บอสจริงด้วย
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อมันจะเป็นแบบ สู้มาเรื่อยๆจนมาถึงบอสใช่ไหม
พวกเรา อาจจะเอาด้วยพลังแห่ง
พลังแห่งข้าถอยไม่ได้อีกแล้ว
เป็นหน้าที่ข้า
ไปกับความมืด
ด้วยพลังแห่งข้า
บังอาจนัก พวกคุกกี้ตำต้อย พวกเจ้า หยุดข้าไม่ได้หรอก ไม่มีทาง
คุกกี้แม่มดแห่งความมืด ไม่นะ
อ้าว แล้วเราสู้ไปเพื่ออะไร
<laughs> แย้มจิตวิญญาณของพวกเจ้า ต้องเป็นของข้าพลังมหาศาลนี้ ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่ความฝันอันยาวนานของข้าจะเป็นจริง หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่สิ้นสุดลง บรรดาคุกกี้วีรบุรุษรวมทั้งคุกกี้แม่มดแห่งความมืดก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหล่าพลเมืองคุกกี้ที่สูญเสียผู้นำต่างต้องเผชิญหน้ากับอสุรกายเค้กกันเองยังยากลำบากเป็นเวลานาน
ขอข้ามได้ไหมขี้เกียจดู
ในที่สุด อารยธรรมคุกกี้ที่เคยเปล่งประกายก็ต้องพบกับเส้นทางแห่งความตกต่ำอย่างช้าๆ
เฮ้ย ทุกคนขี้เกียจเหมือนกันไหม
เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ทั้งอารยธรรมโบราณที่เคยแสนหวาน ทั้งมหากาพย์เรื่องราวของเหล่าวีรบุรุษก็ถูกลืมเลือนไป จนวันหนึ่ง ณกระท่อมหลังโดดเดี่ยว ภายในเตาอบที่เก่าคร่ำครึของแม่มด ก็ได้มีคุกกี้ผู้กล้าหาญตัวหนึ่งที่ดูแสนจะธรรมดาลืมตาขึ้น
อืม
เฮ้ยทำไมยังตามมาอยู่อีก
เออ
เว้ยไม่มีทางหนีแล้ว งั้นคงต้องสู้ ไปให้หมด ไปให้หมด ว้าว โอ้ โอ้ เวียนหัวจัง
เฮ้ย เฮ้ยหล่อจังเลย อันนี้ตัวใหม่เหรอ เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเล่นจะมีสิทธิ์จะมีโอกาสได้กับเขาไหมเนี่ย เนื้อเรื่องยังไม่จบอีกเหรอ ไม่เกมไม่อยากข้ามเพราะว่ากลัวจะไม่รู้เนื้อเรื่องอะ
พวกเธอ
ฉันลืมตาขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเพราะความร้อนระอุ แล้วก็มันน่ากลัวมากๆ คิดแต่ว่าต้องหนีออกไปให้ได้เร็วๆ ฉันกังวลว่าเสียงฝีเท้าจะดังจนแม่มดจับได้ แล้วก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านแม่มด
โอ้ย แม่มดนี่น่ากลัวจริงว่าแต่พวกเธอเป็นใครกัน ดูไปแล้วก็ไม่ใช่คุกกี้นี่
พวกเราคือนมน้ำตาล ฉันช่วยตอนนี้มีคุกกี้เยอะขนาดนี้แล้ว
โอ้โห ขอบคุณนะ
ก็ที่นี่ไงแน่นะดังนั้นอาณาจักรนี้ก็เป็นของพวกเธอแล้ว
ชื่ออาณาจักร
มาตั้งชื่ออาณาจักรกันเถอะ
ชื่อ ชื่อ อาณาจักรอะไรเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้ไหมเพราะว่า อาณาจักร อืม อาณาจักรชิวดีไหม <laughs> ชื่อตั้งชื่อเป็นชื่อตัวเองเนี่ยนะ อ่ะ อาณาจักรสกายหรือเปล่า หรือว่าเป็นอาณาจักรสายลุงดี ที่จริงอยากเอาเป็นอาณาจักรสายลุงแต่จะตั้งตามชื่อตัวเองแล้วกัน อาณาจักรสกาย อ้าวมีชื่อนี้แล้วสัตว์เอ้ย อ่ะ เฮ้ย โอ้ยไม่ต้องบอกก็ได้นะ มีอักษร จะ ตั้งไม่ได้ทำไงดีเนี่ย อยากตั้งชื่อตัวเองนะนี่ สกาย อ่ะ World เฮ้ยได้ Sky World อาณาจักร Sky World
ที่นี่เรียกว่าอาณาจักรจริงๆงั้นเหรอ ดูยังไงก็เป็นเพียงซากปรักหักพัง
คือว่า ถึงตอนนี้มันจะพังทลายลงไปหมดแล้ว แต่
ทำไมทำท่าคุกกี้พวกเรา
แล้วครับ
เรื่องนะ
ไม่ใช่ว่า
อย่าทะเลาะกันเลย
บ้านคุกกี้เหรอ โอ้โห ฉัน ฉันจะมีบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านให้น้องกัน สร้างบ้าน สร้างยังไงวะ กดตรงนี้ แล้วก็กดซื้อบ้าน แล้วกดซูก้า สามารถใช้เพชรซื้อเวลาได้ เวลาสร้างบ้านเสร็จเราก็ได้ตังค์คืน
ว้าว
พวกเรา
พอมีบ้านเพิ่มอ๋อมีอะไรตรงนั้น ตรงที่มีต้นไม้เยอะๆ มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมา
โทษทีนะ แต่พวกเธอช่วยไปดูให้ทีได้ไหม
ทำไมร่างกายเธอถึงค่อยๆละลายแบบนั้น
พวกเราถูกสร้างมาจากน้ำตาลที่อ่อนนุ่มมากๆ
ได้เลย เดี๋ยวพวกเราไปดูให้เอง
ไปดูกัน ต้องไปตีป้อม ไปตีป้อมกัน <laughs> ไม่ใช่ คนละเกม ตื้อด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 ื้อ
จะว่าไปแล้ว ที่นี่ฉันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ชื่อฉันคือคุกกี้พ่อมดเชียวนะ
ดูน่าเชื่อถือจริงๆ งั้นมาเริ่มการผจญภัยกันเถอะ สายฟ้าเอ้ยจงพาลงมาให้หมด อย่าอย่าเข้ามานะ ไปให้หมด สายฟ้าเอ้ยจงพาลงมา อย่าเข้ามานะ ไปให้หมด ฉันเก็บของแข็งเย็นๆบางอย่างได้ แถมยังส่องประกายเป็นสีเงินด้วย
อะไรก็ไม่รู้ ทิ้ง
ไม่นะ สัญชาตญาณของฉันบอกว่า ต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แน่ เก็บไว้ก่อนเถอะ
<laughs> ออกไปด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว
ก็สนุกดีนะ นี่เราได้เล่นแล้ว มีตรงไหนให้ตีอีกไหม เฮ้ย แสดงว่าเดี๋ยว มีทะเลด้วย แสดงว่าเราต้องแบบ จกลงป่าออกใช่ไหมเนี่ย นี่ถ้าเราตีไปเรื่อยๆเราก็จะได้พื้นที่แน่ๆ
เป็นไงบ้าง เรียก
แน่แต่ว่า
นี่มัน พิมพ์ตัดคุก
พิมพ์ตัดคุกกี้ โอ้ สบาย
คุกกี้ผู้กล้าตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า
ถึงพวกเราจะไม่สามารถใช้ได้เพราะไม่ใช่คุกกี้
ไม่น่าเชื่อ จนถึงตอนนี้
งั้น คุกกี้พ่อมด
แสดงว่าเราสามารถสร้างคุกกี้ได้เหรอ
จะลองใช้พิมพ์ตัดคุกกี้พิเศษดูไหม
โถอยากได้ยูนิคอร์นน่ะ เนียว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  เฮ้ย ตาเปล่งประกาย ขอตัวดีๆด้วยเถิด ตัวดีๆ เสียงว่าไม่ใช่ ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร
เดี๋ยวได้เจอรสเผ็ดสุดแซ่บแน่
เอ่อ
นี่บอกแล้วไงให้ระวังกระเป๋า
ได้ ได้คุกกี้ซอสพริก โอเค คลิปทำไมยาวจังเนี่ย
เอ๊ะ เอ๋ พวกเธอเป็นใคร ตำรวจเหรอ ถอยไปนะ
อ้าว แสดงว่า ผู้เล่นทุกคนเวลาสุ่มจะได้คุกกี้ซอสพริกกันหมดเลยใช่ไหม งั้นเราจะดีใจทำไม
เออคือ เมื่อกี้ใช้พิมพ์ตัดคุกกี้ เธอก็เลยปรากฏตัวออกมานะ
ฮะ ฉันกำลังจะขโมยทองคำยักษ์อยู่พอดีเลย ใครเรียกฉันออกมา ไม่ปล่อยเอาไว้แน่ คุกกี้พ่อมดเรียกเธอออกมานะ
เจ้าหมวกแหลม เธองั้นเหรอ อะไรกัน ทำไมกลายเป็นทุ่งโล่งๆแบบนี้
มีที่ไหน
แล้วธนาคารล่ะ
ฉันจะสร้างมันขึ้นมาสัก
งั้นก็แปลว่า ไม่มีอะไรให้ขโมยเลยเหรอ แย่แล้วเกิดเรื่องอีกแล้ว
สุรกายเค้กอีกแล้วเหรอ
นอกจากพวกเราแล้ว ยังมีบางอย่างอยู่ในปราสาทคุกกี้คงจะมาขโมยสมบัติของว่าไงนะ สมบัติ ถ้ามีของแบบนั้นก็เอามา
ทำอะไร ยังหามงกุฎไม่เจออีกเหรอ
จะมีมงกุฎซ่อนอยู่ใต้วัชพืชยุ่งเหยิงแบบนี้จริงๆเดิมมี
ที่เจ้าเห็นน่ะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะ จะบอกให้นะว่ามันคืออะไร
เจอแล้วมงกุฎ
มีมงกุฎจริง
พวกเธอจะเอามง
เจ้าตูบเค้ก
อ๋อไม่เจ้าจอมโจรตัวแสบ เอาคืนมา
เอาเป็นว่าจะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกัน เพราะว่าเราจะแอบไปเล่นหลังไมค์ก่อน <laughs> เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเยอะแล้วกลัวทุกคนจะเบื่อก็ขอแอบไปเล่นหลังไมค์ให้ให้ดีๆก่อน ให้เนื้อเรื่อง มันดีๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย